สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ อยู่ทั้งบ้าน วันนี้นำพาแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางน้องเส้นหมี่ จับคู่ล่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก่อนหวยออกจะมาหยอดสะโคงสุดท้ายหรอกพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า เหลือเวลาอีกสามวันสี่วันเท่านั้นเองรูปแบบแนวทางก็จะหูพ้นแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะรูปแบบแนวทางน้องเส้นหมี่เพราะว่า หน่วยล่าง กับสิบล่างก็จะปล่อยไปก่อนหน้านั้นแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็จะมาจับคู่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน <coughs> เพื่อไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รูปแบบแนวทางสิออกมาลักษณะใด เป็นครับเป็นช่องก็ต้องตามทีมงานเข้าไปครับ ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยคอแหบคอแห้งพี่น้อง มันไปทาง บ่แม่นหรอวะที่ส่งสีไข่บ่หรือจังไดสิเนี่ย รูปแบบแนวทางวันนี้ไปพี่น้อง เอฟ ซี ว่าไรสิย้ายห้างเขาไปบอกไปจากอีหลาเส้นหมี่ครับ น้องเส้นหมี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีอีหลาคำแพงครับมาหอดจอดถึง จับคู่ล่างหลังจากสี่สิบล่างกับหน่วยล่างก็ได้ไปเบิดแล้วพี่น้อง เอฟ ซี มือนี้มาลุ้นกัน รูปแบบแนวทางออกมาลักษณะแนวไหนครับ ปึ๊บอ่ะ มาลุ้นกัน
จับคู่ล่าง
อ่า
อ่าในงวดนี้ก็เปลี่ยนสูตรใหม่ เปลี่ยนการจับคู่ใหม่เพราะว่าสิบล่างของเรามันบ่ผ่านต่อกันสองงวดก็คือจังเขาบอกไปนั่นแหละ
อ่า
ก็จังบอกไปก็เลยต้องเปลี่ยน
เรื่องจะเปลี่ยนไหม
แม่น สิบล่างงวดนี้ศูนย์สองสาม
เออ
อันนี้เป็นตัวสิบล่างที่สีนำมาจับคู่ จับคู่กัน กับหลักหน่วยหน่วยก็อยู่สามสี่ห้าหกเก้า
สามสี่ห้า หกเก้าพี่น้อง
อันนี้เป็นสูตรหน่วยสูตรหลักหน่วย
วันนี้หน่วยได้พี่น้องด้วย
แต่ว่าหลักหน่วยของเขานี่ก็ยังใช้สูตรเดิมก็ถือว่าเดินดีก็ถือว่าผ่านอยู่อันนี้เป็นหลักหน่วยของงวดที่แล้ว
เออ หน่วยงวดที่แล้ว
มาที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
มาที่ศูนย์
หวยออกศูนย์ศูนย์มันก็มามาที่ศูนย์ศูนย์
จุนจุน
ในงวดนี้ก็ยังใช้ตัวนี้ยังเป็นสูตรเดิมเขาจะเปลี่ยนแค่เฉพาะตัวสูตรหลักสิบเท่านั้น
อืม
หลักหน่วยก็ยังใช้ตัวเก่า
อืม
แต่สิแปลกๆแน่จักหน่อยงวดนี้
จะซุ่มเข้าไปเบิ่งพี่น้อง
จับคู่
เอฟซี เนาะ
หลักสิบที่บอกไปศูนย์สองสาม
อ่ะ
ศูนย์สองสามเป็นหลักสิบหลักหน่วยสามสี่ห้าหกเก้าจับคู่กันแล้ว ก็ลองไปจับมือแต่ว่าในงวดนี้เขาสิจับแบบใหม่จับโดยใช้ตัวเด่นตามสูตรของเขามันเด่นอยู่ที่สาม
เดี๋ยวจะพี่น้อง อ่า
เขาก็เลยเอาเฉพาะตัวที่มีสามมาจับคู่กันจับคู่กันที่ได้เป็นสามทั้งหมดจะมีทั้งหมดเจ็ดคู่ก็จะอยู่ที่ศูนย์สามสองสาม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 สี่สามห้าสามหกแล้วก็สามเก้า
อ่ะ
ก็จะเป็นอยู่เท่านี้มีเจ็ดคู่
จะมีตัวเด่นนะก็ สามศูนย์ สองสามสามสาม สามสี่ สามห้าสามหกแล้วก็สามเก้า ส่วนตัวเน้นดิ
ตัวเน้นก็สิอยู่ที่ศูนย์สามสามหกและก็สามเก้า
โอ
เน้นอยู่แค่สามตัวนี้ที่มันเด่นที่มันแต้มมันได้ที่มันมาตัดเขานำมาตั้ดตัวดับเขาว่าได้เมืองเขาเมืองแต่แต้มที่มันดับหรือแต้มที่มันบ่ดับ
้ โอ อ่า
บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยหกดับล่างหกดับล่างก็บ่ต้องเมืองหกตัดหกออกถูกต้องบ่
อ่า
อ่าถ้าท่านใดที่บ่มักหลักสาม หลักสามของเขาสังเกตเมืองมันเด่นที่สามสิบล่างที่เป็นสามเขาก็นำมาจับคู่หน่วยล่างที่เป็นสามเขาก็นำมาจับคู่
อืม
อย่าอย่าสับสน
อ่า
<laughs> อย่าสับสน ถ้าเป็นสูตรเก่าเขาจะใส่ตัวเด่นแค่ที่เป็นหลักสิบมา แต่ว่าสูตรนี้เขาใส่เป็นตัวเด่น
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นสูตรจับคู่ใหม่เนาะ
อ่า อ่า
เขาก็เลยเอาเอาเป็นตัวที่เด่น แต่ถ้าบ่มักเลขสาม ถ้าไม่ชอบสามบางคนมักเลขสองก็เอาสองมาจับคู่
อ่า
ก็เอาสองมาจับคู่กับหลักหน่วย
รถ
บางคนอาจจะมักเลขเก้าก็เอาเก้ามาจับคู่กับหลักสิบก็จะเป็นเก้าก็จะเป็นศูนย์เก้าสองเก้าสามเก้า
อื
แบบนี้ก็ลองไปจับคู่เมือง
ม จับคู่ทำนั้นเอาทำนั้นเอาสิบลางมาจับหลังหน่วยหลังหน่วยจะมีสามมีสี่มีห้ามีหกมีเก้า พี่น้องบ่มักสิตัวมันจับมันก็พี่น้องก็เอาสองเอาศูนย์จังตัวแม่นบ่
แม่นเอามาจับเพราะว่าเป็นจับคู่ใหม่ถ้าเป็นสูตรเก่าที่เขาจับคู่นะเขาจะเอาหลักสิบ
โอ้
อ่าหลักสิบของเขามันจะมีอยู่สี่ตัวถ้าเป็นถ้าเป็นสูตรเก่า
อ่า
เขาก็จะจับมาสองตัวที่มันเป็นตัวเด่นมาจับคู่กับหลักหน่วย แต่ทีนี้มันบ่ผ่านสูตรนั้นบ่ผ่านสองงวดแล้ว
เออ อ่า
ก็เลยเปลี่ยนพอเปลี่ยนมาใหม่ก็ต้องเปลี่ยนวิธีการจับคู่ใหม่พร้อม
อ๋อ
มันก็เลยมาเด่นอยู่ที่สามพอมาเด่นอยู่ที่สามหลักสิบก็มีสามหลักหน่วยก็มีสามเวลาจับคู่มันก็เลยได้ทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย
อ่า
เฉพาะสามอย่างเดียว
อ๋อ
จับมาได้เจ็ดคู่ แต่ว่าเราให้เน้นไปอยู่ที่ศูนย์สามสามเก้า แล้วก็สามหก
อ๋อ
มีแค่นี้ที่เขาเน้นให้ แต่ว่าถ้าบ่มักถ้าไม่ชอบสามไม่ชอบหลักสามมักสองเด้ไปเบิ่งเอาก็จะเป็นสองสองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเก้า
อืม อืม
แต่คนไหนที่บอกว่ามักห้าก็จะเป็นศูนย์ห้าสองห้าสามห้า
อืม
วิธีจับคู่ง่ายๆ
เออ
ตามสูตรของเขาตัวเด่นเขาก็ขึ้นให้เบิ่ง
อ๋อ จับเบิ้ง
ลอง
<coughs> หามากกับไปจับเบิ้งพี่น้อง เอฟ ซี กับบ่นั่นหรือว่าทำชอบในตัวที่เพิ่นจับมาแล้วครับ ตัวเน้นก็จะอยู่ที่ศูนย์สามสามหกสามเก้าเท่านั้นแหละครับพี่น้อง F เน้นในสามคู่เนาะ วันนี้จะสิบล่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ของอีลาเซนมี สูตรใหม่
สูตรใหม่เป็นสูตรใหม่
ใช้ไรกว่าเดิมไหมมาลุ้นกัน
บ่รู้ไปลองว่าพันละได้ว่าสิเดินดีหรือว่าเดินดีเพราะว่าเพิ่งใช้งวดแรก
เออ อืม
หรือว่าท่านใดที่บ่มักหลักสิบนำเฮากับมึงเป็นหลักหน่วย
อืม
อันนี้หลักหน่วยของเรา
อืม
ในงวดที่แล้วสิบหกตุลาก็ยังก็ถือว่าเดินดีอยู่
อืม
เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งบนออกศูนย์ศูนย์มันก็มาอยู่ที่ศูนย์มันก็ผ่าน
อืม อืม
ถ้าเป็นงวดนี้ถ้าสมมติว่าท่านใดที่ ที่บ่ชอบหลักหน่วยเอ้ยไม่ชอบหลักสิบ
อืม
แต่ว่ายังอยากได้หลักหน่วยกับเขาก็ลองหาหลักสิบมาพิจารณาเบิ่งใหม่บางคนอาจจะบ่มักศูนย์สองสามที่เป็นหลักสิบมักเจ็ดจังซี่อ่ะก็เอาเจ็ดมาจับกับหลักหน่วยของเราได้
อ๋อ อ่า
แต่ว่าหลักหน่วยของเขาก็ถือว่าเดินดี
อื ม เดินดีเนาะหน่วยนี่เดินดีเลยพี่น้อง <coughs> เพราะว่าหน่วยบ่ทันได้รู้จักจ้ะ
หลักหน่วยสูตรนี่นี่ใส่มาตั้งแต่ปีกายนี่
เออมันก็เดินของมันอยู่สั่นแหล้วเนาะ
ใส่มาเป็นปี มันก็สิประมาณว่า อ่า เดินไปประมาณสามงวดสี่งวด มันจะบ่ผ่านอยู่งวดหนึ่งแล้วงวดต่อมาก็สิผ่านอยู่สามงวดสี่งวดแล้วก็บ่ผ่านงวดหนึ่งแต่แต่อ่าถ้าเป็นตัวนี้นี่งวดก่อนมันบ่ผ่าน
อ่า อ่า อ๋อ อ่า
งวดงวดที่แล้วนี่ผ่าน งวดนี้แสดงว่าก็ต้องผ่านเหมือนกัน
อ๋อ
ต้องผ่านอยู่
<coughs> สามงวดสี่งวดที่หยุดเท่านึง
แม่น เพราะว่างวดนี้จะเป็นงวดที่สามตัวนี้
อืม เออ อ่ะฝากไว้เป็นแนวทาง
ก็ลองไปพิจารณามึง
อันนี้หลายสิ่งมีจับ ยกให้เบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี จับคู่ ชุดเต็มนี่พี่น้อง เอฟ ซี นี่เด้อจะเป็นศูนย์สาม สองสาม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 สี่สามห้าสามหกสามเก้าชุดเน้นของอีหลาซิมีวงกลมมาให้พี่น้อง เอฟ ซี จะเป็นศูนย์สามสามหก สามเก้าอ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ไปพิจารณาเอาโชคดีไม่ใช่ครับพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับแนวทางน้องเส้นหมี่เนาะ เอฟ ซี ก็สอบถามมา มันหยอดใส่ใกล้ๆมือเลยพี่น้องเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเท่านั้นเด้ ก็มาลุ้นสูตรใหม่ก็นำพี่น้อง เอฟ ซี ว่าสูตรเขาก็ใส่วันแรก ก็ภาวนาให้เดินดีครับพี่น้อง เอฟ ซี จะได้มี แนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี อยู่เรื่อยๆเนาะ อ่ะขอขอบคุณขอบคุณอีหลาเซนมีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขออนุญาตลาลงสวัสดีมากครับพี่น้องครับ
แม่น
ช่าง ของน้องเส้นหมี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้ามาลุ้นไปพร้อมๆกันพี่น้องว่า สูตรเพิ่นงวดแรกแหกหมาน สิใช้ไล่กว่าเก่า บ่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ สูตรใหม่ใช้ไล่กว่าเดิมไหมมารุ้นกันวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะ โชคหมานลำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับพี่น้อง เอฟ ซี ในงวดนี้ให้มีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นในช่อง หลายๆสุขุสุขคนครับพี่น้องโชคใหญ่ สำหรับเรื่อยๆครับสวัสดีครับพี่น้องครับ